กล้อง ไอโฟน สิบสาม กับกล้อง ไอโฟน สิบห้า กล้องไหนสวยกว่ากัน จากการทดลองนี้ทำให้ได้รู้ว่ากล้องมีผลต่อความสวยค่ะ ไปดูกันเลย มาดูที่โหมดวิดีโอซูมปกติค่ะ ด้านซ้ายจะเป็น ไอโฟน สิบสาม ส่วนด้านขวาจะเป็น ไอโฟน สิบห้า ถ้าเทียบกันนะคะ ไอโฟน สิบสาม จะเก็บภาพกว้างได้เยอะกว่า แต่ ไอโฟน สิบห้า จะสีสดคมชัดกว่าค่ะ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไอโฟน สิบสาม ซูมสูงสุดได้ สาม เท่า ส่วน ไอโฟน สิบห้า ซูมสูงสุดได้ หก เท่าค่ะ และการซูม ศูนย์จุดห้า เท่า ไอโฟน สิบห้า เก็บภาพรวมได้กว้างกว่าค่ะ แต่ ไอโฟน สิบสาม ดันสีสวยและคมชัดมากกว่า ต่อมาเรามาดูที่โหมดรูปภาพกันบ้างค่ะ จากรูปภาพนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากล้อง ไอโฟน สิบสาม skin tone จะสีสวยกว่า ไอโฟน สิบห้า ค่ะ พอถ่ายออกมาแล้วนะคะ ผิวจาก ไอโฟน สิบสาม เนี่ยจะดูสุขภาพดี แต่ ไอโฟน สิบห้า เนี่ยรู้สึกว่าจะติดดำติดเงาไปนิดนึง และข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ โหมดรูปภาพ ไอโฟน สิบสาม จะซูมได้แค่ ห้า เท่า แต่ ไอโฟน สิบห้า จะซูมได้ถึง สิบ เท่าเลยครึ่งครึ่งๆแน่สุดท้ายโหมดถ่ายภาพบุคคลก็ยังรู้สึกว่า ไอโฟน สิบสาม ผิวสวยกว่า กล้อง ไอโฟน สิบสาม กับกล้อง ไอโฟน สิบห้า ทุกคนคิดว่ากล้องไหนสวยกว่ากัน